เป็นคู่ใจ พาเจไปหาผู้บ่าว
จังเฮามัน
ฝากกด SUBSCRIBE กระดิ่งไลค์แชร์
มันเล่นตลกอะไรให้ดู
แล้วก็ถ้ามีเสียง
เสือ มาเอาไป
ขี้สร้างแบบใดวะ
ออกไปที่สร้างเนาะ
กระดิกกระดิกกระดิก กระดิกกระดิกขาซ้ายแห้งๆถอย
เฮ้ย
มานี่ เบิดนะฮะ วันนี้สวมรอยเป็นเทศบาลนะครับผม เจ๊จะเป็นเทศบาล ไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้ว มานี่มา
ไปไป ตอนนั้นก็ยึดพวกมาไล่
พวงมาลัย
เหมือนรถอ่ะ
เพาเยอะเหรอ
เออผูกคอก็หมุน
อ๋อ พาเจเล่นน้ำอยู่ว่าสักวันหนึ่ง อะไร พาเจเล่นน้ำอีกสักวันหนึ่ง วันนี้พาเจมา เอา
ไปเจไป เสือถ้าแตะซ้ายไปขวาบ่แตะขวาไปซ้ายบ่
แมน
ไป
เฮ้ย เจ้าของเขาอยู่บ่ อ๋อ มาครับเจ้าของช้างอยู่นะครับ
มันอยู่บ่
วันนี้อยากดูแบบสดๆหรือว่าอยากดูแบบเป็นคลิปครับ
ไป
นี่ครับเจครับนี่
ไปเจไป
เจเดินแบบอุ้ยอ้ายมาแล้ว เฮ้ย
เขาแน่เขามาบอก
กลัวกลัว เฮียหยันสางง่าหน่อย ดูกลัวกลัวนะกลัวกลัวเพศผู้ ครับกระดิบกระดิบมา มาเจ๊มา สวัสดี102คนครับ วันนี้เรามาดูเจ๊ครับ เข้ามาเร็วเข้ามา ได้ยินเสียง ชัดภาพชัดไหมครับ ท่านผู้ชม เอาโหไม่อยากฉันไม่อยากมาวันนี้ เธอกระดิกขาสิบุญหลายกระดิกขยมแรงๆเลยบุญหลายแน่เจ๊หันหลังกลับอีกแล้วมานี่มาเจ๊มานี่เจ๊โอ้โห ถอย เจนี่
เอาไป
มานี่
ไป คุณอ่ะ
โอ้ยเนาะ มาเจมานี่
ไป
เจ มานี่ มา
ไปแม่ คุณอ่ะ
มานี่เร็วกระดิกขามา โอ้คุณเป็นมะช้างอะไรนี่ฮะ เจมานี่เร็วมานี่มาเจ
ไปเร็วเลย
มา เฮ้ เจเรานี่แบบ ลีลาเล่นตัวมากเลยนะ ที่เดิม ไป จะพาเจไปที่เดิมไปบังเกา บังเกา อยู่โน่นบังเกา
ไปหมอเก้าเจ๊ เสือมันก็ไปทั้งสี่
มานี่มามันหยาดตัวผู้
เจ๊ไป
กระดิกมากระดิกมา จะวุ่นๆหน่อยนะครับวันนี้
ไปไป
มาเนี่ยมานี่เร็ว
ไปไป เร็วเร็ว
จะพามามีแห้ง
ไปจะพาไปมีแห้ง เจ๊น้ำเจ๊
มานี่มา สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดี295ท่าน สวัสดีครับ
น้ำเจ๊ไป
เดี๋ยววันนี้ต้องรีบผสมพันธุ์รีบกลับนะแล้วต้องไปเตรียมงานวันเกิดไอ้ดาวแบบก๋วยเตี๋ยวอะก๋วยเตี๋ยวบัวบาน
แล้วเจ๊บ่ไปอ่ะ
มาดิมา กระดิ่งแห้งกระดิ่งแห้งขยมแห้ง โอ้ยนะว่ามีแห้งมาเนาะคนนี่ ชัดเจนไหมครับภาพชัดไหมครับ
ไปเลยเจ๊ไปเลย
อ๋อเจ๊มาหาผู้ชายนะ มาหาผู้ชาย ผู้ชายเด็กอะ
เลี้ยวเลี้ยวตีไปแล้ว
16 ปีเอง รูปหล่อใหญ่ ขายาวดี
ไป พูด เลี้ยวเลี้ยวเออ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  เอาจอด
เอา หมุนตัวมาเลยเอา
เจ๊ลง
ลงมาลงมาฝ่าลงมา ลงมา เอาโซ่ของขาเลยปึ๊บจับโซ่เดี๋ยวของขาเลย ของขาเลย ของขาก่อนเอา
ไปก่อนเจ๊ ก่อน
เข้าไปสั่นแล้วทีนี้
นี่ดิ
อ้าว
อ้าว
แต่ยู่หายไปใส่วะ
ไม่ใส่อ่ะ
เจ๊กินเด็กวันนี้
ตัวอยู่บ่เห็นเลยนี่
เดี๋ยว ไปเอาเพิ่นจับไปสิแหละ
มาเด้อ เดี๋ยว ตอนนี้เห็นแล้วเสือ
เฮ้ย ฉันถูต้นไม้กัน เป็นการขัดผิวอ่อยผู้ชาย เป๊ปซี่เหรอเป๊ปซี่เขาว่าจับฉลากได้ก็น่าจะได้อยู่ในโครงการ เด็กไปไหน เด็กเจ๊อยู่นี่ นี่เด็กเจ๊อยู่นี่ แล้วก็นั่งรอดูเจ๊ อาบุญหลายจะมายืนทำอะไรน่ะ กำลังมาครับกำลังมา อยากเห็นไหม เห็นบุญหลายขี่ช้างแล้วเหนื่อยแทนนะ ธรรมดาเจ๊สวยนะครับเจ๊สวย ผู้กำลัง แต่งองค์ทรงเครื่องมาอยู่ นี่คือผู้ร่วมอุดมการณ์หรือว่า เชียร์ครับกองเชียร์กองเชียร์แล้วก็ 497 ท่านกอง 500 แล้วกองเชียร์ นะครับกองเชียร์วันนี้อยากดูไหมครับแต่ว่า แอบให้ดูได้นะ YouTube ไม่แจ้งเตือนใช่ไหมใช่ คุณขี่ช้างไงนะ
เอา
แปดไปแปดมา
เลย
ว้าว ที่ออสเตรเลีย สองทุ่มสิบห้า โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดี เฮ้ยพาเจ๊แวะเล่นน้ำไหม ไม่รู้วันนี้จะขึ้นฝั่งไหน
ไม่รู้เกิดมันดาวแล้ว
เพศผู้
มาหยังเดี๋ยวสร้างมันเสียนี่
เพศผู้กำลังมานะครับ
นั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลงก่อน
เสียงลมแรงไหมฮะ
นั่งลงนั่งลง
โอ้ ผมว่า สูสีกับหนุ่มเลยครับ ไปใช่น่ะ โอ้ เพศผู้ก็ไปลงน้ำก่อนนะครับ โอ้ เดี๋ยวไปดูเพศผู้ก่อนดีกว่า 590 ท่านนะครับ เออ เฮ้ย ลงน้ำตรงนี้ไง ไลฟ์สดยาวๆได้ครับอันนี้ประมาณ15 นาทีเดี๋ยวจะตัดออกนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีคนโทรมาหรือว่าอะไรมันจะเด้งออกนะครับ ชอบเด้งนะแล้วมันก็จะเป็นไลฟ์ที่ขัดข้อง มีปัญหาแก้นานมาก นะครับบางคนก็บอกว่าอยากให้ผมไลฟ์สดเหมือนกับเวลาเราดูไปนะเราได้เห็น ผมนะโต้ตอบกับแฟนคลับ มีอะไรถามเข้ามา อะไรประมาณเนี้ยใช่ครับช้างท้อง2 ปีครับเราตีไป2 ปีคือประมาณ24 เดือน แต่แค่20 21 22ส่วนมาก21 22คลอดอ่ะก็ปกตินะครับ24 ปีนี่ถ้า24 เดือนถือว่า2 ปีเนี่ย คือเราว่าช้างมันจะตัวใหญ่ ลูกช้างเนี่ยตัวใหญ่ทำให้ คลอดลำบากนะครับ แต่24 เดือนออกมาปลอดภัยก็มีเยอะแยะไปแต่ว่าเหมือนคนนะครับ9 เดือนแต่ถ้า10 11 เดือนมันก็เกินไปนะ เอาละครับเอาละครับเอาละครับ นี่มีวันนี้ว่าจะพาเจ๊มา เล่นน้ำเลยนะดูมาลอยเองไปเล่นเปล่า ตะลุนได้ครับเดี๋ยวไปหาแก น่าจะเย็นนี้ไปหาแกนะเพราะว่ามีธุระกับแกอยู่ เราจะไปซื้อของ เตรียม งานวันเกิดไอ้ดาวว่าจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหน่อย ต้มยำช้าง บัวบานเลี้ยงบักดาว ช้างเชือกนี้ดูแล้วเขาเลี้ยงง่ายนะครับนี่ช้างไม่ดื้อดูแบบเราก็รู้เห็นไหม เลี้ยงง่ายๆแบบว่ายังไงอะ ลงเล่นลงเล่นพะนะลงเล่นน้ำสบายๆไม่ดื้อไม่ซนไม่ลอกแลกไม่ระแวง
เอาหมาไปขาบอีหยัง
ไหน
ตุ้ม
เห็นไหมเห็นไหมเลี้ยงง่ายนะครับ ถ้าเป็นไอ้บัวเราลงไปจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้บัวบานมาวันเกิด ไอ้ดาวน่ะ เดี๋ยวลองให้บัวบานลงเล่นที่ตรงนี้ดูมัน ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน
น้ำบอลเดียว
อ๋อแล้วแต่ครับแล้วแต่กรรมพันธุ์ของช้าง ช้างบางตัวก็สูงมากครับ อันนี้ก็กรรมพันธุ์แบบสูงๆจ่อยๆหุ่นดี
เรียกว่าดี คนหน้าตาดี
หุ่นดีฮูดักนี่หุ่นดีนี่
หน้าตาดีก็อย่างนี้แหละ ดีทุกส่วน
ในริมเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยนะได้ครับแต่วันนั้นเกือบทำอะไรนะหลายเกือบทำเกาเหลาแล้วนะดีแม่องุ่นไปซื้อให้นะครับ
ฮะ
ช้างอยู่ไกลไม่ต้องดูบนหลายด้วยครับ กับดูบักเฉิม
รอบัวบานมาวันเกิด
เฮ้ย หลาย
อะไร
อยู่ดีเมื่อวานไอ้เฉิมมันหายไป2 วัน แล้วมันก็โพสต์ว่า เรื่องของเราจะเอายังไง มันไปมีอะไรใครวะ
ทำไม
something แอบมี
เอาเขาก็มีแฟนมีฟงมีแฟนแล้วเนาะ
ผู้สาวที่ไหน
เราไม่มีเราเป็นโสดอย่างนี้แหละเออ
เอาเหรอ อ๋อ บุญ
ช้างนี่ก็
หล่ออูอยู่เจแล้วครับ
มาอ่านคอมเมนต์แล้ว
เจ๊ อยู่นู่นครับเจ๊อยู่ที่ ผูกไอ้ผู้บ่าวมาแล้ว
เจ้าสมบูรณ์กลับมาเหรอคะ
ดูครับดูมันดูหนุ่มหล่อเดินผ่านเรา เรามาเช็ค
ตูมเอ้ยไม่ยังลูก
ดู16 ปีแต่ว่าตัวใหญ่มากนะครับ ดูอะสูงยาวเหมือนช้างอายุ20 ปีเลย
เออมาข้าวเดียวคือหล่อนเถอะ
อย่าขึ้นรถ เดี๋ยวพาเจ๊มาบ้างเจ๊จะไปขึ้นฝั่งไหนก็วะ
เห็นเจแล้วปวดห้า
เจ๊กู
ป่องป่องบุญจะรู้คนเลย อันนี้เรามา
บัวบานหุ่นนะหุ่นเหมือนแป๊บเสีย ผมว่าแล้วไงมีคนโทรมาเดี๋ยวรออีกประมาณ2 นาทีเดี๋ยวผมไลฟ์สดใหม่นะครับ